สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมไพวันจะพามาดูบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับหมู่บ้านเอกชัยเลควิลหลังจากคลิปที่แล้วเราถ่ายไปที่มีต้นไม้นะครับที่มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับคลิปที่แล้ววันนี้ก็ พามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะได้ประมาณสัก 60% นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้ช่างประตูสแตนเลสกำลังติดประตูอยู่นะครับกำลังติดประตูอยู่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ้านก็ทุบออกนะครับ ทุบรั้วออกนะครับทำประตูให้กว้างขึ้นนะครับทำประตูให้กว้างและเพื่อรถเข้าได้2คันนะครับตอนนี้กำลังติดตั้งประตูสแตนเลสอยู่นะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นพื้นดินนะครับผมก็ปรับแล้วก็เทนะครับปรับแล้วเทปูกระเบื้องนะครับก็จะดูแล้วสวยงามขึ้นแล้วล่ะเริ่มเห็นความสวยงามแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จัดสวนเหมือนเดิมทุกหลังนะครับเป็นที่จัดสวนนะครับเห็นไหมครับบ้านหลังนี้พื้นที่ด้านหน้านี่เยอะมากเลยนะครับเหมาะสำหรับทำโรงงานเล็กๆเหมาะสำหรับ ทำเป็นที่จอดรถหลายๆคันนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ดูว่าท่านผู้ชมท่านไหน หรือว่าลูกค้าท่านไหนชอบแบบนี้นะครับแบบที่มีพื้นที่ด้านหน้าเยอะๆก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนก็ เป็นพื้นดินนะครับผมก็เทปรับนะครับปรับและปูกระเบื้อง พอปูกระเบื้องเสร็จแล้วมันจะสวยนะครับก็เหมือนเดิมครับช่องนี้นะครับ ช่องนี้เป็น กระจกบานใหญ่นะครับช่องนี้เป็นกระจกบานใหญ่อย่างที่เคยทำนะครับ อย่างที่เมื่อก่อนตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น กำแพงนะครับ ผนังปูนตรงนี้ก็เป็นผนังปูน ผมต้องการห้องโถงกว้างนะครับก็เลยต้องทุบแผงนี้ออกนะครับแล้วก็ทุบแผงนี้ออกมันก็จะได้ห้องโถงกว้างนะครับกว้างนะครับแล้วก็จะปูกระเบื้องนะครับห้องโถงกว้างและปูกระเบื้อง ลืมบอกอีกตรงนึงนะครับพาไปดูด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูมิเนียมนะครับบานใหญ่เลยนะครับตัวนี้เป็นประตูมิเนียมบานใหญ่นะครับด้านข้างก็ปรับเทนะครับปรับเทแล้วปูกระเบื้องนะครับด้านข้าง ตรงนี้ก็ พามาดูตรงนี้ตอนนี้ยังไล่รายละเอียดเกี่ยวกับพวกหน้าต่างก่อนนะครับตอนนี้กำลังทำติดตั้งหน้าต่างอยู่นะครับติดตั้งหน้าต่างมิเนียมอยู่นะครับ แล้วก็ พอทุบแล้วก็ต้องทำฝ้าใหม่นะครับก็ทำฝ้าใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ฉาบนะครับ พอมาข้างในก็จะมืดหน่อยนะครับมืดนิดนึงก็กำลังยิงแผ่นฝ้าอยู่นะครับ ของส่วนของเป็นครัวนะครับกำลังยิงแผ่นฝ้า ตรงนี้ก็เป็นซิงค์นะครับซิงค์กำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับซิงค์เป็นรูปตัว L นะครับกำลังเป็นรูปเป็นร่างห้องน้ำนะครับพามาชมห้องน้ำ ห้องน้ำยังไม่ได้ทำวางระบบท่อไว้อย่างเดียวครับห้องน้ำใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้วางระบบท่อไว้แล้วก็ไล่ปูกระเบื้องนะครับพอดีช่างทำส่วนอื่นก่อนนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำห้องน้ำตรงนี้พวกนี้ปูกระเบื้องหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะปูกระเบื้องหมดเลยนะครับหน้าต่าง เจาะเป็นใส่มีเนียมนะครับเห็นไหมครับห้องโถงจะกว้าง ถ้าเราไม่ทุบแผงนี้ออกนะครับห้องโถงก็จะเล็กถ้าเราไม่ทุบแผงนั้นออกห้องโถงก็จะเล็กนะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้บานใหญ่นะครับมองออกไปข้างนอกเห็นเต็มเลยนะครับมองไปข้างนอกได้เห็นภาพกว้างเลยมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในก็เห็นภาพกว้างนะครับ ดูแล้ว สวยงามนะครับดูแล้วโมเดิร์นดูแล้วทันสมัยนะครับ ก็ข้างบนก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็เลยไม่ได้พาขึ้นไปนะครับจะขึ้นไปดูข้างบนหน่อยไหม ไปดูเครื่องบนนิดนึงนะครับ สวัสดีครับช่างสวัสดีครับทุกคนครับก็จะเจอห้องนอนอยู่ซ้ายมือหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็อยู่ด้านขวามือ นะครับห้องนอนด้านซ้ายมือหนึ่งห้อง ด้านขวามือหนึ่งห้องแล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่งห้องนะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับเดิมๆเขาเรียกว่ามีอ่างอาบน้ำก็ทุบออกให้มันกว้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะใช้การขัดด้วยเครื่องขัดจะเสร็จแล้วก็จะลงยูริเทนใหม่นะครับจะพาดูด้านหน้านิดนึงนะครับ โอ้เย็นมากเลย <coughs> เย็นมากเลย เห็นไหมครับ จะมีพื้นที่ด้านหน้าค่อนข้างเยอะเพราะบ้านหลังนี้สร้างชิดไปด้านหลังนะครับสร้างชิดไปด้านหลังเราไว้พื้นที่ด้านหน้าเยอะๆเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ใช้สอยนะครับไม่ว่าจะจอดรถได้ 4-5 คันก็จอดได้นะครับไม่ว่าจะทำเป็นโรงงานเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บของได้หมดเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันพร้อมแล้วนะครับเพียงแต่ว่าทำหลังคาขึ้นมานะครับแถวนี้ผมก็จะปูกระเบื้องออกไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะสวยอันนี้น่าจะได้ประมาณ 60% นะครับบ้านหลังนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ลองโทรสอบถามมานะครับตอนนี้ช่างสแตนเลสกำลังวางรางนะครับวางรางเสร็จแล้วก็จะติดตัวสแตนเลสสวยงามเหมือนทุกหลังนะครับสวยงามเหมือนทุกหลังเลยนะครับกว้างรถเข้าได้2คันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสรุปข้างล่างอีกทีนึงนะครับว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ สรุปให้นะครับว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับ เป็นหมู่บ้านเอกชัยเลควิลล์อยู่ตรงซอยเอกชัย 131 นะครับ ก็เข้าได้หลายทางนะครับ ถ้าเราออกจากหน้าหมู่บ้านนะครับ ถ้าเรายืนอยู่หน้าหมู่บ้าน ถ้าซ้ายมือก็จะมาถนนเอกชัยนะครับ ถ้าขวามือก็จะไปบางบอน แต่ถ้าเรายืนอยู่หน้าหมู่บ้าน ขวามือเราไปพระราม2นะครับ สแกงามบางกะดีนะครับ ซึ่งก็มีถนนตัดผ่านได้นะครับ ถ้าเรายืนอยู่ หน้าหมู่บ้าน นะครับ เราเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้ที่บอกว่าเจอถนนเอกชัย ถ้าเราตรงไปก็บางบอน 5 ออกเพชรเกษมนะครับ เข้าได้หลายทางนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 64 ตารางวา ราคาเปิดขายอยู่ที่ 3.6 ล้านนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าบางรายการ ช่างยังไม่ตีราคามาก็เลย 100% ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ในระหว่างการตกแต่ง แต่บอกคร่าวๆได้อาจจะไม่ถึง หรืออาจจะเกินหรืออาจจะเท่านี้ ผมแค่คร่าวๆให้ฟังนะครับ เพราะบ้านมันยังไม่จบยังไม่เสร็จ เพราะบางจุดบางอย่างยังไม่ได้สรุปราคานะครับ ก็เอามานำเสนอประมาณนี้ก่อน เหมาะสำหรับลูกค้าที่ท่านไหนที่ต้องการเก็บของนะครับ บ้านหลังนี้เก็บของเก็บสินค้าที่มาจากเมืองจีนเมืองอะไร หรือว่าเก็บเสื้อผ้าทำโรงงานเล็ก ๆ อย่างเงี้ยทำได้นะครับ เพราะพื้นที่ด้านหน้ามันเยอะนะครับ ผมดูแล้วน่าจะ 10คูณ10นะครับ 10 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับ พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังไงฝากบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ หมู่บ้านเอกชัยเลควิลล์นะครับ ซอยเอกชัย 131 นะครับ 64 ตารางวา ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ